Wilaguy เพิ่งทำงานเสร็จค่ะ เดี๋ยว Wilaguy สิให้เบิ่งนะคะว่า ห้องสูทที่ว่ามีเตียงนอนสองเตียง เป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยว Wilaguy สิให้เบิ่ง นี่คือห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำเพิ่นก็สิมีแชมพู มีสบู่อาบน้ำนะคะ เป็นครีมอาบน้ำ แล้วก็ครีมนวดสระผมพร้อมนะคะ นี่ อันนี้คือ Wilaguy เฮ็ดเสร็จแล้ว จะมีเปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าใกล้หมด แต่ว่า Wilaguy บ่เอาออก เพราะว่าเผื่อเขาใช้ แต่ว่า Wilaguy ก็เอาอันใหม่ใส่ให้นำนะคะ นี่ อันนี้ก็คือผ้าเช็ดมือ อันนี้คือห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำ นี่นะคะ ลักษณะจะเป็นจั่งซี้ นี่คือ Wilaguy เฮ็ดเสร็จแล้วนะคะ Wilaguy ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง เป็นห้องสองเตียง นี่ ไม้แขวนเสื้อ มีโต๊ะทุกอย่างนะคะ แล้วก็อันนี้ก็มีตู้เย็นให้ค่ะ ตู้เย็น อันนั้นก็เป็นกาแฟ มีนม มีทุกอย่างเนาะค่ะ ที่ว่า อันนี้ขนมแล้วก็แก้ว นี่ค่ะ โทรทัศน์ นี่ค่ะทุกคน ห้องจะเป็นลักษณะแบบนี้